นะครับกราบสวัสดี FC ครัวลุงเด่น Family สวัสดีจ้าผู้จัดการส่วนตัว
สวัสดี FC ค่ะ
อ่าวันนี้กระถิน เมื่อคืนใครไปดูช่องหลักได้ จะเป็นลมอยู่เนี่ยตอนเนี้ย วันนี้เดี๋ยวอาจจะมีทริปการเดินทางของเราวันนี้เราเอาโดรนมาลงอันนี้ใหม่ อะไรนะ
โปรแกรม
แอปมัน
แอปมัน
แอปมันมีปัญหาแล้วก็โหลดเองไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปให้ร้านที่เซ็นทรัลเชียงรายนี่เขาลงแอปให้หน่อยป้าเธอกระเป๋ามันสะพายด้านไหนวะเนี่ยด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้กี่โมงดูนาฬิกาก่อน 11นาฬิกา45นาทียังไม่ได้กินข้าวเช้า รู้สึกร้อนไปทั้งตัวแบบ เหมือนต้องไปหาหมอปลาหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ย
มันร้อนไปหมดเลยตอนนี้ <laughs> ร้อนจริงๆเออมันเออมันสิงเยอะไปหน่อยเมื่อคืนนี้แบบร้อนไปทั้งตัวเลยตอนนี้แบบหนักมากอาการอะหากินส้มตำไก่ย่างนะ
มีอย่างสิงอยู่บ่ ไม่เจอ
ตั้งแต่เวียงเชียงลุงนะมาจนถึงในเมืองเนี่ยสามสิบกว่ากิโลเนี่ยไม่มีมีมีอยู่แต่ไม่มีมีอยู่ร้านหนึ่งแต่ไม่มีโต๊ะให้กิน อยากกินส้มตำไก่ย่างแบบส้มตำแบบเผ็ดๆเนี่ยตอนนี้คิดถึงบุญชัยลาบเป็ดที่บ้านดูอะเธอ
โอ้ใช่
ส้มตำเจ๊แกสุดยอดอะ
ถ้ากันแบบนี้นะ ไปที่นั่นนะสวง
อืม ตอนนี้มันร้อนหน้าร้อนตามันเหมือนต้องไปหาหมอปลาแล้วครับเนี่ย ต้องไปโดนสัมภเวสีแบบรู้มันคืนอะไรสิงแบบรู้เนี่ยเมื่อคืนนี้
แมน
หรือว่าไปขึ้นเวทีผิดหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ ก็สิงไงสิงเธอไง
เออ ตายละ เดี๋ยว มันมันมีทางเลือกกันเธอสองทางตอนนี้นะ
ค่ะ
ร้านขนมจีนตรงนั้นน่ะ
ไม่มีแล้ว
เอาไม่มีแล้วเหรอร้านอร่อยชอบอยู่ไม่นานเนาะ
อืมเขาให้ย้ายที่ไง
อ่ะ เขาใหญ่ที่อ่ะหรือว่าสองพี่อยากไปกินชาบูร้อนๆบุฟเฟ่ต์อะเธอชาบูร้อนๆแบบเป็นบุฟเฟ่ต์ที่อยู่ด้านบนอ่ะอันนั้นก็มีแฮงดีนะ ไปกินไหม
ลุงเด่นเลี้ยงกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาพี่พี่ได้สูตรมาใหม่ เราจะเอาบัตร บัตรเราวางคนละอันแล้วให้เขาเลือกเอาว่าเขาจะเอาบัตรอันไหนจ่าย เข้าใจไหม
บอละ
งั้นเขาหยิบเอาเอา
เขาจะฉีบบัตรฉันนี่
ไม่รู้ ให้เขาเลือกเอาว่าน้องแล้วน้องจะเอาบัตรไหนจ่ายอย่างเงี้ยให้น้องเลือกเอา
อ่า
เนาะเอางี้ไหมหรือเอามือถือก็ได้วางคนละเครื่อง น้องจะให้มือถือเครื่องไหนเป็นคนสแกนอย่างเงี้ยเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากเสี่ยง
ฮะ
ก็บอกมาเลยอยากเลี้ยงก็เลี้ยงไป
ไม่ดิมันสถานการณ์อย่างนี้มันเรียกไม่ได้ครับ เพราะว่ามันนี่มันสิ้นเดือนแล้วนะเธอ มันจะสิ้นใจแล้วนะครับ นี่วันนี้เรามากันที่บิ๊กคาเมล่าเซ็นทรัลเชียงราย นี่อยากได้อะไรเนาะสวัสดีครับ แอป แอปโดนผมมันหายครับ แล้วก็ผมก็เล่าโลดมามันก็ มันก็ไปได้ อันนี้นะอันนี้ อันนี้เหรอ
ดีเจไฟครับผม
นี่นะว่าแล้วทำไมเขาทำง่ายง่ายๆแล้วเธอเนาะ ผมทำมาสามวันแล้วเอ้ยเป็นอาทิตย์แล้วอะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งดิ ผมทำเป็นอาทิตย์แล้วมันมันไม่ได้ วันนี้ก็เลยอ่า
เขามีโปรแกรม
ไม่เป็นเขาให้โหลดใน Google Chrome
อ๋อ ตัวเอง
เราไปโหลดในแอป มันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็น DJI File เนี่ยเธอ อาจจะดูแบบนี่แหละกินอะไรดีวะชั้นชั้นบนไหม
ชั้นชั้นบน
เดี๋ยวพี่เอามือถือไปติดฟิล์มด้วย เพราะว่าฟิล์ม ใช้มาเกือบสิบปีมั้งมือถือเครื่องเนี้ย หายสามรอบไปหายที่เวียดนามก็ยังได้คืนนะ แต่มันมี GoPro ตัวหนึ่งแล้วเอ้ยผมมี iPhone ตัวหนึ่งแล้วก็มี อันนี้ S ยี่สิบสี่ซื้อมากี่ปีแล้วเธอ S ยี่สิบเอ็ดตอนนี้เขาไปเขาไป S ยี่สิบสี่แล้วอะ
ช่วยจังเลยอ่ะ
สมัยนั้นซื้อมาสี่ห้าหมื่นแล้วนะ
ฟ้า
ฮะ
ใจะดีหน่อยเลือกอารามสามเลย
รอเดี๋ยวพี่ไปหาไป อยากได้เหลืองเหลืองๆเหรอใครจะไปซื้อทองช่วงนี้บาทละสี่หมื่นสี่สี่หมื่นห้ามีแต่จะมาขายอะขายก็ไม่มี ขาย
ขายก็ไม่มี
พี่ไม่มีทองสักบาทเลย ชีวิตนี้ไม่มีทองคำกับเขาสักบาทเลย เห็นเขาว่ามีทองคำเคยมีนะสามบาท ตอนนั้นซื้อมาหมื่นเก้าพอเขาสองหมื่นพอเขาขึ้นมาสองหมื่นซื้อมาหมื่นซื้อมาสองหมื่นแปดมั้งเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
สองหมื่นแปดหรือหมื่นแปดนะซื้อมาหมื่น
สองสองหมื่นแต่
ซื้อบาทละสองหมื่นแปดพอเขาสองหมื่นห้ารีบไปขายเลยอะขายแล้วไปไหนไม่รู้หมดมีสามบาทแต่ตอนนั้น หายหมดละไม่เหลือไม่เหลือสักอย่างสลึงนึงก็ไม่เหลือตอนนี้ ข้าวแล้วเหมือนจะไม่สว่างครับกินแล้วรู้สึกอาจจะไม่สว่าง ไปหากินส้มตำไก่ย่างเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวขับรถไปก่อน เดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะไปเข้าไปหาพ่อที่โรงพยาบาลนะ เพราะว่าน้าน้าก็นอนโรงพยาบาลเนี่ยมาสิบกว่าคืนแล้วนะครับป่วยหนักอะฮะก็เราจะเข้าผมกับน้องฝ้ายเราก็จะพากันมาเยี่ยมพ่อด้วยครับ เดี๋ยวไปหากินข้าวเช้าเจอแล้วร้านส้มตำไก่ย่างคนเต็มร้านเลย
ไหนอะ
แซ่บอีหลี ส้มตำไก่ย่างลาบก้อย แต่ว่าเราไม่กินส้มตำเราไม่กินลาบก้อยนะซอยจุ้เราก็ไม่กิน เราจะกินส้มตำไก่ย่าง
อ๋อ แซ่บอีสานนั่นเหรอจันก็
จะเดินจะมาเดินชนทำไมเนี่ย
ก็นึกว่าจะเข้าริม
อ๋อ ลาบอีสานอยากกินส้มตำไก่ย่างนะ รู้สึกร้อนไปทั้งตัวแล้วครับ ตอนเนี้ย
แล้วมีน้ำอ้อยด้วย
ร้อนทั้งอากาศโอ้ยน้ำอ้อยเป็นตะแซ่บใช่ปะ
เนาะน้ำอ้อยหวานหวาน
เออปั่นเองใหม่ๆเลย
อ่า
นี่นี่ร้านนี้ที่เราอยู่แถวไหนเนี่ยเธอ
อยู่อะไรนี่ อยู่
สั่งไก่ย่าง อยู่ตรงข้ามกับนิ่มซี่เสงครับใกล้กับโรงพยาบาลไทยนี่แหละ
เออใช่ สาขาใหญ่
อ่ามาเลย
โอ้ใช่
โอ้มีบองนั่งมาเนาะ
พี่มังนางบ่
นี่เลย มีที่นั่งไหมเนาะตับมะฮงมาจากจังหวัดไหนครับนี่ตับมะฮงนี่
อำนาจเจริญครับอำนาจเจริญ้
โอ บ้านพี่บาสครัวกับกาบนี่นะ
ฮะ
มาจาก อืม
มาจากอำนาจเจริญโดยตรง
โอ้ขายมาจากปีแล้ว
สิบหกปีแล้วครับ
อยู่อยู่มองนี่นะครับ
ครับ
โอ้
แต่อยู่กรุงเทพแม่อยู่มหาชัยสี่ปี
อ๋
มหาชัยวิลล่าอีกสี่ปีอยู่ แค่ไร่สี่ปีอยู่
โอ้
เทพารักษ์น้ำแดงอีกสี่ปี
โอ้สุดท้ายมาจบอยู่เชียงราย
จบอยู่ที่เชียงราย ตามหาคนสวยอยู่ที่เชียงราย
อ๋อโอ้สักสาวฮอกสาวเหนือวันนี้โอ้ลงรักสาวเหนือ
หลงรักสาวเหนือนี่ครับ ผม
อ่า
มนต์เสน่ห์สาวเหนือมันแห้งเนี่ยครับ
เออเดี๋ยวฝากฝากไม้เนี่ยพ่อใหญ่ฝากไม้ฝากไม้ข้าวหนึ่งนะอ่ะสัมผัสจังหน่อยนะ
อ้าว ว่า
แต่ยังไงสาวเหนือนี่คักเลยเป็นบ่
งามครับ
สาวแคลงแคลายนี่
อืม เออโอ้ยสู่บ่ได้ครับ
สู้ได้เนาะ
ครับมหาชัยก็สู่บ่ได้ครับ
อ้าวสาวมหาชัยก็มีแต่สาวพม่าด้วย
ครับครับสู่บ่ได้สู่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 สาวเชียงรายบ่ได้
อ่า
สาวเชียงรายนี่
คักแล้วเนาะ
ครับ
คักสุดแล้ว
สวยทั้งวาจา สวยทั้งกิริยา
นั่นเออ
สวยทั้งจิตใจ
เอิ้น
สวยไปเบิดเลยครับ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มาจบอยู่ที่เชียงราย
อ๋อไหนเมืองในรู้สาวเชียงรายโอ้งามอีดีแท้เนาะ
จาก
เออ
จากไอทีแรกเขาเรียกว่า เชียงราย คนอีสานขึ้นมาเป็นเชียงไฮ้
อ๋อเมื่อก่อนเชียงราย
หายไปอยู่
มาตอนแรกเชียงราย
อ๋อ
ตอนนี้เชียงไฮ้
อยู่ไปอยู่มาหายเลยเชียงราย
เชียงไฮ้ อู้มาอยู่เชียงรายสิบกว่าปีนี่อู้เมืองได้ก็ครับนี่
ได้ครับ
อู้ได้ก็
ได้ครับ
เออได้อยู่เนาะ
ได้เบิร์ดครับ
ได้เบิด
ครับ แม่นบ่ล่ะ
แมนอยู่
อย่างคำเมืองของเราอู้ฮือเป็นฮักแสนยากนักจักหวังอู้ฮือเป็นจังกำเดียวสั้นๆกำเดียวสั้นๆจังอีก็อู้ได้ครับ แม่นก็
เออเน็ตเลย
นาน นานเก่าเนาะ
เน็ตเลย เออ
เหมือนกับตั้งว่าโอ้ได้เบิดอันนานเก่า
เออคักคักใช่ปะตำตำอันไหนแซ่บสุดร้านนี้
อืมทุกอย่างครับ
แซ่บสุกอย่างเลย
ครับ
นี่เนี่ยเบิ่งสาวเชียงรายพุ่นน่ะเอ
เออ
อคักบอพี่น้องเอ้ย
ภาคบอพี่น้องเอ้ยยูทูบมาเด้อครับเผาล้านมือนี้
อืม
โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ ช่องไหนครับ
ครัวลุงเด่นครับครัวลุงเด่น้
โอ ครัวลุงเดชโอ
ครัวลุง้เด่น
โอ้ลุงเด่นที่ได้ติด
ครับ
ที่ได้ติดตามครับ
พุ่นน่ะโอ้สาวเชียง
แต่ก่อนนี่แต่ก่อนมันขายดีครับเออแม่อันนี้ไม่ใช่
ขายดีกว่านี้อีก
แต่ก่อนวันละหมื่นกว่า
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ล่ะยอดตกตั้งแต่โควิดมาวันละสี่ห้าพัน
โอ้ย พอดีแล้ว
แค่นั้นพอพอประคองร้านอยู่ได้
อ่าเอาลูกน้องบ่ครับ
แต่
เอาลูกน้องบ่
โอ้ยผมมีเงินจ้างครับสองคนตายายนี่ละมุด
เอา กับวันสี่ห้าพันแล้ว มีเงินจ้างจากไหน
แต่ก่อน แต่ก่อนมือวันละหมื่นปลายครับเฉพาะในร้านนะออกงานอีก
โอ้
แต่ก่อนรับออกงานนำ
อืมออกงาน
ออกงานก็บางมือก็ขึ้นบ้านไม้ก็หกเจ็ดพัน
อ๋อ
หรือไปงานจอบ
ตำบักหุ่งนี่นะ
ครับ หรือว่าไปงานจอบงานกินเลี้ยงตามหน่วยงานนี่ก็ห้าหกพัน
โอ้ ครับ มันแซ่บยังไอของเขาแตกต่างจากคนอื่นยังไงครับนี่
ปลาร้าเขาทำคนเดียวครับ
ปลาร้าเราทำเองอ๋อ
ครับปลาร้าเราทำเองเราไม่ต้องไปงอปลาร้าคนนั้นคนนี้ เราทำเอง
อันนี้ขายให้เท่าไหร่ครับนี่
ไม่ได้ขายเป็นไหครับ
อันนี้นี่บ่ นี่บ่
ข้างในยังกี่บาทอะข้างในมูลค่าอยู่
เออ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่อร่อยนะเขาก็อร่อยครับ อร่อยใครอร่อยมัน
อืม
เนาะเมนวะเราไม่อืม
ครับ
มันไม่ใช่ว่าร้านอื่นไม่อร่อยเขาก็อร่อยอืม
อืมแต่ร้านนี้คนหลายเลยล่ะเนาะเนี่ยลูกค้าเต็มร้านเลยไหม
เอ ครับ ไม่อีก
นี้นี้เงียบเงียบ
วันนี้เงียบครับวันจันทร์มันเงียบ
วันนี้ อ๋อวันนี้น้อยเหรอ
วันจันทร์มันเงียบครับ
อ๋อนี่ขนาดลูกค้าเงียบนะ
ครับเงียบครับ เงียบเงียบวันจันทร์เงียบยอมรับเงียบ เงียบมากๆครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นวันวันจันทร์ทุกวันจันทร์จะเงียบ โดยเฉพาะร้านนี้
อันนี้บอกอันนี้บอกเคล็ดลับนี่
ครับครับ
สิเบิร์ดละเฮ็ดจังไดบัดทีนี้
ครับนะ
เบิร์ดล่ะ
ต้มคนเดียวครับ เบิดแล้วก็มีครับ
มีอยู่เนาะ
อยู่ในปีบนะครับ เดี๋ยวแกะ
มาปิดปีบ
สำรอง
ร้านอยู่หมองไหนครับนี่ร้านนี่ร้านตั้งอยู่หมองไหนครับ
ตรงข้ามหน้านิ่งที่สิงห์ขนส่ง
อ่า
พหลโยธินสายเก่าตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
ปาทีโท
นะ
รู้ดีกว่าผมอีกผมยังไม่รู้เลยว่ามันถนนอะไรนะเนี่ย อันนี้อันนี้เขาเรียกสายเก่าป่ะครับนี่ผมจะ
ครับพหลโยธินสายเก่าครับ
อ๋อผมเพิ่งรู้เลย
อืม แต่ก่อน แต่ก่อนก็มาอยู่นี่ที่หกปีแต่ก็
โอ้นี่ตำตำตำข้าวโพด
ไม่ ครับตำข้าวโพด
โอ้คักใช่ปะ
ไม่ไม่ค่อยรู้จักที่ไหนหรอกเนาะที่หกปีเพราะเราไม่ได้ไปที่ไหนเนาะเราก็อยู่แต่เฉพาะในร้านเราอืมตื่นเช้ามาแค่ตลาด
อ่า โอ้แต่แซ่บแหละ
สายมาก็เปิดร้านสองทุ่มสามทุ่มก็นั่งกินเบียร์ก็
ครับ
วันละสามวันละสามขวดสี่ขวด
โอ้มีมีอ๋อมีอาหารตามสั่งด้วยเนาะมีลาบอีสานลาบน้ำตกแกงอ่อมหมูอ๋อ
มีครับอาหารตามสั่งก็มี
อย่างค่ะเมนู
ต้มแซ่บของผมเอาตำมะฮุง
ขายได้เลยค่ะเมนู
เอาตำมะฮุงเอาแซ่บๆไปแล้ว
โอ้ลองกินตำบักหุ่งโอเคครับจัดไปครับ
จ้ะ แล้วเอาปีกไก่สองไม้
โอเคครับ โอเค
พ่อนี่มีข้าวไว้
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย
จ้ะ
ตับหวาน
ๆฮะ
นี่มีข้าวไว้เจ้า
อืม
อืมข้าวหนึ่งเนาะ
ข้าวหนึ่งโลเหรอ
ไม่หนึ่งหนึ่งสิบบาทอาตำบักหุ่งเนาะ
ครับ
มาจวดจวดให้
อ่าจดๆเลย
จวดจวดให้เลย เพราะว่าวันที่สามสิบนี้ก็จะไปตำงานกฐินแล้ว
อ่า
เออ
ห้องทานบ่ครับ
กฐินนี่ครับลูกๆหลานก็จัดมาจากกรุงเทพ
อืมอยู่วัดอยู่ไหนอยู่วัดไหนครับ
อยู่วัดห้วยทรายครับ
ห้วย
จากนี้ไปก็สิบกว่ากิโล
สันทรายเหรอครับ
ห้วยทรายตำบลป่าอ้อดอนชัย
ไปทางไหน อ๋อ
เพราะว่ากฐินหลานเขาจัด จัดทุกปี
อืม ที่ร้านนี้จะใช้สูตรพริกแห้งนะครับเนี่ยใช้พริกแห้ง
แห้งครับพริกแห้งต้องคั่วนะครับ
อะ
พริกแห้งต้องคั่วนะครับ
อืมอันนี้คั่วแล้วบอกครับนี่
ครับคั่วครับคั่วครับพริกแห้งคั่วคั่วครับ
คั่วไฟอ่อนๆนะ อ๋อเนี่ยเขามีเทคนิคอย่างนี้นี่เอง
เออไม่ใช่ว่าพริกแห้งไม่คั่วนะครับ พริกแห้งแห้งคั่วครับ
อ๋อ
คือว่าคั่วนี่มันจะกรอบมันจะหอมเหมือนพริกลาบแล้วก็ มันจะฆ่าเชื้อราอีกต่างหากใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าพริกเราเป็น
อ๋อ ครับครับ
เราไปซื้อมาท้องตลาดว่ามันจะเป็น
ก่อนจะมามันคือกรอบดีแท้
อืม มันจะเป็นเชื้อราหรือไม่เป็นเชื้อราเนาะเราก็ต้องคั่วฆ่าเชื้อก่อน
เออ
ก่อนจะตำ
ครับอ๋อนี่เป็นเทคนิคนะครับ
ครับเป็นเทคนิคครับ เทคนิคไผเทคนิคมัน
ครับ
แต่ว่าอาชีพประจำก็คือเฮ็ดมีให้มีหน้ามีหยังอยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดครับ
ครับ
เพราะ
นึกเป็นเซาเนาะเขาก็มาขายตำมะฮุง
บ่ รัก รักอาชีพทำมาหากิน
อ่า
โดยสุจริต ไม่ไปเบียดเบียนใคร
จ้ะ
ได้เท่าไหร่กินเท่านั้น เพราะว่ามันแก่แล้ว
อืมคุณเรามาชิมดูครับ ส้มตำอำนาจเจริญเด้อขายมา
ครับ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 มาเลยครับ
สิบหกปีแล้วครับ
มาครับ
ขายจนได้เมียเชียงรายเลยอะไปพ่อกันอยู่ใส่ครับนี่
อ๋อในเฟซครับ
ฮะ
ในเฟซครับ
พ่อกันในเฟซบุ๊ก
ครับ
วัดโท
ไม่ใช่หรอกผมทักไปจีบเขานะแฟนผมทักมาจีบผม
เอา เอาเร็วๆ
อ่าจริง พูดเรื่องจริง
เออ
อืม
โอ้สมัยนั้นมีแล้วบอกว่าเฟซบุ๊ก
ไม่มีเป็นโสดมาสามสิบกว่าปีครับ
สิบหก อืม
สามสามสิบสี่ปีเป็นโสดแล้วก็จนลูกชายตอนนี้มันเปิดคลินิกอ่าเสริมความงามอยู่กรุงเทพอายุสามสิบเจ็ด
เออ
ลูกได้สองสองปีครับ
ไม่เป็นโสดจังไหนเลยสามสิบเจ็ด
เลิกเมีย
อ๋อ <laughs> เลิกเมียเป็นโสดเดี๋ยว
ไปกันไม่ได้ จูนเขาหากันไม่เข้าก็
อ่า สู้สาวเชียงรายมาได้เนาะ
สู่สาวเชียงรายไปไรครับ
เออคักกว่าคักแท้
ตาย ไม่ ป้าหมอมันตายน้ำตื้นอย่างนี้แหละ
อืมทักทักเฟซไปจีบเลยบ่
อืมครับ กินนี่บ่ครับกินนี่บ่นั่งอ่าครับ
กินนี่เลยครับกินนี่เลยเอาไก่เอาไก่สอง
นั่งนะครับเดี๋ยวจัดให้แซ่บๆครับ
จ้าโอ้พ่อค้าอารมณ์ดีเด้อนะใครอยากจะกิน ใครอยากจะอุดหนุนก็มาได้ครับ อยู่ตรงข้ามกับนิ่มซี่เสงขนส่งเชียงรายนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากกินฟรีนะครับ วัดบ้านวัดอะไรนะวัดลงทาน
วัดห้วยทรายครับ งานกฐิน
ว่างานกฐิน
วันที่สามสิบ
สามสิบเนาะผู้ใดว่างก็ไปกินเด้อ
ครับ อืม
ไปซิมดูเด้อ
จัดลงทานอีก
อ่า
จัดลงทานอีก อ่า ลองดู
จ้ะโอ้เคล็ดลับครับนี่มะละกอต้องแช่น้ำแข็งไว้นะเนี่ย
ต้มตำร้านนี้ ครับเป็นถุงครับ แต่ก่อนนี้ขายวันละถังนี้แล้วก็
อ่า ปะโท
เดี๋ยวนี้เหลือวันละกระสอบกระสอบสิบโล
ปะโท
ครับ กระสอบ
ตำหุงวันละกระสอบพุ่นน่ะ
เออ กระสอบละสิบโล แต่ก่อนนี้ส้มตำนี้ถ้ามาขายดีๆก็ ถ้าหมดร้อยก็คือขี้เกียจนะ
วันละร้อยครกโอ้โห
เดี๋ยวนี้วันละสามสิบครกก็ไม่ได้ครับ
อืม
เพราะเศรษฐกิจตาย
ครับ
นั่งครับ
นี่นั่นคือน้ำอย่างครับนะ
น้ำมะขาม
น้ำมะขามอ๋อ แล้วก็นี่ก็เป็นน้ำปลาแดกปลาล่าอืม
อันนี้น้ำปลาร้าครับ ปลาร้าแต่จะหมดแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นเติมแล้ว
หมดแล้วเนี่ย โอ้ไหหนึ่ง
เหลือแล้วไห
ไหทองคำเลยตัวนี้
ไหทองคำครับ
<laughs>
อ่าชิมดู
บชิมแล้วเอาเลย เอาสูตรนี้เลย
ปีกไก่ปีกไก่ก็ชิมดู ว่าจะแซ่บบ่หรือบ่แซ่บ
จ้านั่น อืม
ร้อนมากนะคะ
จ้าปีกไก่นี่ย่างใหม่ๆครับ
ร้อนใหม่ๆ
หากินตำมะฮงมา
ตำบักฮุง
สามสิบกิโลแล้วกว่าจะมาเจอป้ายเมื่อกี้นี่ขับรถผ่านพอดี
เหรอ
มาเด้อ FC เลยตำมะฮงไปจะสว่างแค่บอกโอ้
โอ้ ตำบักฮุงครับ
เมื่อวานนี้ที่บ้านมีกระถิน
อืม
ก็เลยนักไปจักหน่อย
โอ้
หากินตำมะฮงแล้วนี่มื้อนี้
บ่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 เอิ่นกันนี่เนาะมีกฐินก็ได้
จ้า วันเดย์บ้านหลองหวายกับบ้านคนอีสานที่กัน
โอ้ยลงไหวกับคนอีสานน่ะเนาะ
มาเวียงเวียงเชียงรุ่งดิ
เลี้ยงเชียงลุงอยู่บ้านไหน
บ้านหลองหวายไหม
เออแม่นครับ แต่ก่อนหมอลำมาลงประจำ
ครับเอ่อหมอลำจะไปลงบ้านหลองหวายแหละบ้านใหญ่
เฉลิมพลมาลาคำ
เอ นี่ดูอ๋อโทมีกุ้งฝอยให้อีก
กุ้งครับ มีถั่วถั่วจีน
เนี่ยโอ้
ถั่วเม็ดยังไงนี่
โอ้
หัวถั่วก็คั่วเองพริกก็คั่วเอง
อลังการคุณ ว้าโทษเป็นตาแสบแท้นี่จานเท่าไหร่ครับนี่
เอง อ่าเนี่ยห้าสิบบาท
โอ้อะแล้วเลยบอกครับจะเบิ่งไงคุณอะใครมาเชียงรายอยากชิมดู เน้นอย่างนี้เลยครับเนี่ยส้มตำปลาร้าอีสานแท้ๆ
ห้าสิบบาทครับ
อืมจัดมาเริ่มเนาะดู โอ้เป็นตาแสบบอพี่น้อง
จานบะลืมทึม
จ้ะวันนี้เป็นไก่ปีกไก่ย่าง วันนี้ร้อนมากกำลังแบบปีกไก่ร้อนๆเลย แล้วก็มีตำมะฮงนี่
กับห้องค่อยแม่แต่แซ่บแบบ
สุด อืมนะโอ้น้ำลายไหล
น้ำลายไหล
มาเด้อ FC กินมากินข้าวเช้าด้วยกันครับ ตอน
ค่ะตอนบ่าย
สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอยากกินส้มตำพอดี
อะกินได้ขอแดงกินเลย
อืม ผักบุ้งนาครับ
เสือร้องไห้
มีหมูย่าง คอหมูย่าง เสือร้องไห้ปลาดุกย่าง มีทุกอย่างลาบปลาดุกปลาดุกก็มี
เสือครับ
อืมครับดู
อืม
มาตอนแรงๆเนาะเบิ่งนะครับพี่น้อง เสือร้องไห้ครับเรามีกับเจียวให้ผักบ่
ลุงเด่นต้องมาถ่ายกับลุงตอนแกเลิกงานแกบอกว่า
อืม
วันละสองสามขวด
อ๋อถ้าพี่มาน่าจะไม่พอมั้งขออนุญาตเด้อเสือร้องไห้ครับ อืมมะพร้าวตัวนี้อืมเนื้อมะพร้าวอืมเนื้อมะพร้าว
อืมจับ
อืมมันเนาะ
จิ้มพิกัดให้เลย อร่อย
อืม
ได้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 อยู่จับเลย
เดี๋ยวใครจะมาเดี๋ยวจะปักหมุดให้ในคอมเมนต์
อืม
นั่นเป็นเจียวขม
อืม
จ้าอืมโอ้ยมันมาแซ่บแท้มันจิ้มไหม
กินเบิดเบิดเด้อ
อืมได้อืมเสือเสืออร่อยมาก
แล้วอะไรให้มันหั่น
อืมดูน้ำจิ้มแจ่วกันน่าทานมาก น้ำจิ้มแจ่วแบบ
อืม ผม อืมเสือร้องไห้อร่อย
เสือร้องไห้นี่เป็น อันนี้ไม่ใช่เป็นตัวนั้นนะอันนี้มันเป็นมะพร้าวเลยครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยแล้วก็ไม่เหนียวมากจ้ำกับแจ่วขมๆนี่นะนี่แล้วก็นี่เดี๋ยวอืมแล้วก็ขออนุญาตอย่างนี้ นี่ดูด้านหนึ่งสองอืมก็เหรออืมกรุบกรุบจิ้มไก่ก็ไม่ค่อยเหมือนไม่เหมือนที่อื่นนะมันเป็นแบบเนาะ
ปั่นปั่นถั่วใส่ด้วย
อืม มันมันดี อร่อยดีครับเตะเอาโกเลย
ร้อยร้อย
ไก่ย่าง
จังสีเลยยังแสบตรง
อืม
ได้บ่
แซ่บอยู่ครับ
ครับ ครับแสบอีหลี
อืมว้ามีแหงเนาะ
แค่ใส่มะกอก
อืม ปูปูที่นี่ดองเองนะปูนา
แกดองเองครับ
อืมกำลังดองปูอยู่เลยฮะอืม ดองจักมือครับนี่
อาทิตย์หนึงก็ใส่ได้แล้วครับ
อันนี้หนึ่งอืม
แต่ผมดองไว้เป็นปี
อืมดองเป็นปีเลยบ่
หืม
อยู่ใหญ่เต็มได้
ครับ
อืม
เกือบสองร้อยโลอะ
อืม สูตรเด็ดอีกอย่างหนึ่งของที่นี่คือ
ดองไว้ใส่ตำ
ดองปูเองครับ
นี่มันไทยทำก็ได้
ครับ อืม
นี่มันไทยทำเลย
จ้ะเดี๋ยวผมเห็นอยู่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเอากำลังดองอยู่อยู่ข้าว
หิวข้าวอยู่
อืมเหลือ
อืมใส่มือเลย
สูตร
พนักงานนั่งคิดเองก็สิมากินนี่หมดแล้ว
นิ่มสีเสงขนส่งเวลาส่งของสิ่งใหญ่ๆเนี่ยเวลาผมสั่งของอะไรมาเขาใหญ่ๆเขาก็มาส่งที่นี่นะแล้วก็ขับอืม
ข้างข้างคัดแยก
นิ่มซี่เสงเอ็กซ์เพรสสาขาสำนักงานใหญ่ อยู่ตรงข้ามกันเลยถ้านายไม่ถูกก็เพียงว่านิ่มซี่เสงขนส่ง เชียงรายอ๋อนี่ไงไก่ เดี๋ยวไปนั่งเฝ้า ไปหาน้าสักแป๊บหนึ่งกินข้าวก่อน
ขอบคุณค่ะอืมเสือร้องไห้อร่อยดีเนาะมันเนื้อ
อืมขายแบบครบวงจรจริงอะร้านคือถ้าอยากจะขายของต้องขายอย่างเงี้ย
อืม
คือมันแบบมีทุกอย่าง
มีทุก แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเร็วนำ
อืม
กับข้าวมาเร็วมาก
มากับเพื่อนเพื่อนอยากกินไก่ย่างก็สั่งไป เพื่อนอยากกินกะเพราก็สั่งไป คนหนึ่งอยากกินส้มตำก็สั่งบางคนอยากกินลาบก็สั่ง
ต่างๆ
ครับจำสั่งก็ อืม
อ๋อมีฮอดน้ำเงี้ยว
มีมีน้ำเงี้ยวก็มา
อ๋อ โตเก่งค่ะ สองคนตายายเองด้วยนี่
อืม
สองคนตายายครับลูกเต้าก็บ่สน
ตาเขาว่าตัว
อืม
โอ้ยลูกเต้าเป็นฮอดหมอศัลยกรรมไปเลย
ลูกเต้าเขาเจ้ามีครอบครัวหมดแล้ว
ครับ
มีงานทำหมดแล้วตรงเขาเรียนจบหมดแล้วที่นี่เขาก็มีงานทำกันไป
อร่อยไม่อร่อยขายส้มตำไปไว้ห้าหกพัน
เนี่ยครับ ดองออกมาแล้ว
อืมปูนะ
โอ้ยขอซะ
มันมันสีเหลืองอ๋อยเลย
อืมเดี๋ยวจับเลย
อืม
ปูนาเนี่ย
เออดูนะ
อืมเนาะ
ได้ทีเลย
อืมอืมต้องเอาหน้าที่มันไข่ด้วยนะเธอ
คนหู้คนเฮ็ดมาโดนมันต้องหู้ว่าหนาใด
อืม อืม ป้าชอบกินมากนะไอ้ปูดองอย่างเงี้ย
อืมไข่เหลือง
แล้วผมเอาเขาดองอิตาลีมาดิ
อืม แล้วดอกมาเข้มพร้อมทำให้ดี
ก็ ก็เข้มครับ
อืม
โอ
โอ้
สวยๆเลยก็เข้ม
้
ใส่แจ๋วเลย
ขอซื้อกลับบ้านได้บ่นี่ว้ายแซ่บอืม
หลงเสน่ห์สาวเชียงราย
อืมใครจะสิลงพ่อใหญ่ล่ะบัดนี้ อยากกินตำหูเด้มาพี่
อืมหนองบัวลำพูปูนาแท้ๆ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เฮ็ดให้ลงแล้วเนี่ย
แถวหนองบัวลำพูตลาดไดโนเสาร์เนาะ
ครับ แม่นแม่น
เขาก็ดองไอ้ปูขายได้ตลาดนึง
แม่น้อยภูขาย
อืมเฮ้ยเดินไปซื้อปูเนี่ยดองอย่างนี้เลย
เออเพราะว่ามันใส่ส้มตำมันแซ่บ
ครับ อืม
อือ
ครับ เวลาไปอีสานก็ต้องแวะตลอดอะ
เออ
ตลาดไดโนเสาร์นะ
เออ แต่อย่างมันได้ใจครับเลยดองให้มันนงๆ
อืม
ค่ะ
ก็ดองปูขายผม
อืม ปักหมุดด่วน
กินนี่ปูบ้างอืมเด้ออืมก็ใส่ตัวบักเยอะบักเอฟเนี่ยนะอืม
อืม อันนั้น อันนั้นโนงแล้ว ปูโนง อันนี้ปูไม้ปูบ่บ่บ่ถึงอาทิตย์หรอกนะคนดอง
อืม
แล้วตำได้ครบรสเลยเนาะ
หา หายากอยู่นะที่ว่าดองปูเองอ่ะ
เผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวหวานหวานตามนิดๆ
อืมมีแหง
ห้าสิบบาทได้จานบักง่ายลง
อืมส้มตำแบบโบราณอะ
ใส่หอยบักเขืออหย่างเอิ้นบักเขืออหย่างวะแซ่บเป็น
ตำแบบอีสาน มีปลาดุกย่างถ้าสมมติว่าใครจะกินลาบปลาดุกก็ได้นะนั่นเลยบอก
รอบหน้าหนีแล้วบอกทำพ่อเรา
บอกแล้วนี่เบอร์บอกเขือด้วย
อืมถั่วแซ่บๆถั่วกรอบ
ผักบุ้งแก้ว
ถ้าถ้าเป็นวันจันทร์เงียบเลย
อืม วันจันทร์กับคนกำลังเปิดงานเนาะเสาร์อาทิตย์เขาทำงานกันหนัก
แต่เสาร์เสาร์อาทิตย์นี่ไม่มีไม่มีที่นั่ง
เขาหยุด อืม
อืม
ช่วงทุ่มสองทุ่มมาเยอะ
มีวันหยุดบ่ครับนี่
ก็ครับ
เปิดชั่วมือเนาะ
เนาะเออเปิดทุกมือนอกจากร่างกายไม่ไหวเนาะ
ครับ
นอก
นอกเพราะอะไรกินเบียร์เยอะ
อ่ะ
แห้งมา เปิดตั้งแต่จักโมงครับนี่
เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม
โอ้ เปิดสิบโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับเปิดทุกวัน
อืมเป็นเวลา เป็นเวลาที่ทุกคน
อืม
มาแก่แอวพอดีเฮ็ดงานเมื่อย
ตอนแรกก็ขายดีเนาะนะต่ำหงเนาะ
ๆโอ้ยเผ็ด
นอกจากว่าจะไปวันไหนเหนื่อยๆร้านก็เข้าสวนไปนั่งอยู่ปิดขอบสระปลากับก่อไฟเผาปลาถือเบียร์ไปกินข้าง
อืม อืมอ่ะ
บ้านอยู่ไกลบ่นี่โทษนะจ้ะ
บ่ครับ สวนอยู่นี่อยู่วัดริมเล่าอยู่วัดของคุณนี่
อยู่ อยู่วัดลองคุณ
อืมใกล้ๆวัดลงคุณ
อืมทำเลดีแล้วตัวหนึ่ง
ครับ
วิวสวย
แต่ว่ามีมีบ่อป่าอยู่สี่บ่อมีสวนยางมีสวน
โอ้คักแท้
ผู้ใดเฮ็ดให้บัดนี้
กะหมูลูกหมูเต้าหมูคนลูกของจ้างน้องสาวเป่าให้
อืมมันขายตำบักหุ่งจนมันเพิ่นมีอั่นขอกระดาษหน่อยเลยมีฮอดบ่
อืม
น้องสาวให้น้องสาวเป็นคนดูแลสวน
ปลาเลย
อยากได้อยู่เลยเนาะบ่อป่ายังไง
นี่ล่ะเรียนเบิดสามถัง
อืม
โอ้ลง
คักคักคัก
เปิดให้ดู
แต่ต้องต้องเปิดตู้เย็นให้ด้วยนะ
ไหน
ก็ต้องเปิดไว้อย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะวิกฤตเอาไม่เป็นไรพ่อมันอันนี้รู้
ต้องเปิด อืม เออ
เออ
มันออกยาก
เออเพราะว่ามันมันมันเต่งกัน
เอาครับเอาไปยังครับ เอาไปยังครับว่าลงพูดนะ
นี่ทุกคน
ถังเล็กก็อยู่นี้ อยู่ในนั้นก็มี
เย็นเจี๊ยบเลย
บะแมนอีปูทะเลดองเนี่ยอีปูหน้า
อืม
ปูนาเรา
ดองมันจะหอมมันจะหอม
หอมเนาะอืม
แล้วแกทำอย่างเงี้ย มันน็อกไว้มันจะไม่
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยว่าร้านส้มตำมีดองปูเองแล้วก็ดองไว้ถังใหญ่กัน
อ่า
ตู้แช่นี่แบบใหญ่มาก
มีสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่ะใครมาเชียงรายก็แวะมาชิมกันดูครับ
อันนี้เป็นหยังเนาะบาทนี่
ใช่ครับอ๋อนี่ก็เยี่ยมไป
เด้อใครมาเชียงรายก็ นี่ ปูนาแท้ๆสดๆดองกันทุกวันนี่ครับ นี่อื้อหื มเป็นเป็นเปิดมานี่ไข่เหลืองเลยเด้อ มาเชียงรายก็แวะมาชิมได้มีชื่อร้านบ่ครับนี่
อ่าแซ่บอีสานครับ
แซ่บอีสานเนาะจะจะแซ่บอีสานอ่ามามีโอกาสก็ลองมาชิมดูครับ อยู่ตรงข้ามกับนิดซี่เสียงเชียงรายเด้อ
มาครับ มีโอกาสเชิญครับที่ร้าน
จ้ะเนี่ย
เดี๋ยวจัดโปรให้
ไม่ค่อยเห็นเมนูที่ร้านไหนดองปูเองแล้วขายส้มตำเองอย่างนี้นะหายากนะ <laughs> นะครับ มีโอกาสมาเชียงรายแวะมาชิมเด้อครับไปลองแซ่บหลาย
หลายร้อยลูกครับดอกปูปีนี้
จ้าจ้าจ้า